กลับมาจากงานไทยแล้วนะทุกคนแล้วก็คือเราขับรถออกไปจากบ้านแฟนใช่ไหมแล้วก็เมื่อวันก่อนหน้าไปเก็บสตรอเบอรี่มาใช่ไหมแล้วก็จะขับไปงานไทยแล้วตอนนี้จากงานไทยจะกลับมาบ้านเลยก็ไม่ได้เพราะว่าสตรอเบอรี่อยู่บ้านแฟน แล้วจะเอาสตรอเบอรี่ไปด้วยก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้ลังถังเย็นน่ะไม่ได้พกไปด้วยก็เลยจะต้องกลับไปเอาสตรอเบอรี่อีกแต่จะนอนที่นั่นต่อก็ไม่ได้เพราะว่าซื้อทุเรียนมาก็เลยแบบ ตอนนี้นึงต้องกลับจากงานไทยไปบ้านแฟนไปเอาสตรอเบอรี่แล้วก็ขับมานี่เพราะว่ามีทุเรียนนอนนู่นไม่ได้แล้วไม่สามารถเอาทุเรียนไปแช่ที่บ้านเขาได้นะคะไม่ต้อนรับ นี่นะคะสตรอเบอรี่ที่เราไปเก็บมานะอันนี้ก็คือเราก็เอามา พกมาด้วยนะเดี๋ยวอาจจะไม่แน่ใจว่าจะอบขนมหรือเปล่าเพราะว่าอีโรลเค้กที่เราทำอ่ะมันยังอยู่นะก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะแบบ จะเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะที่เราจะต้องอบขนมแล้วก็อันนี้ ทุเรียน เราชอบกินทุเรียนแบรนด์เขยลาวมาก จะให้ดูนะ ทุเรียนยี่ห้อเขยลาวอ่ะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ เราซื้อมา3อันเลยเพราะว่าเราชอบกินมากและเราตั้งใจไปงานนี้เพื่อจะไปซื้อทุเรียนเขยลาวโดยเฉพาะคือเราอ่ะชอบกินใช่ไหมแล้วเราทักไปถามเขาออนไลน์เขาแบบ เหมือน ที่ทุเรียนอะไรนะเขยลาวอินเตอร์ฟรุตอะไรไม่รู้เขาก็มีโพสต์ว่ามีทุเรียนด้วยนั่นเลยใช่ป่ะแต่เราทักไปเขาไม่ตอบเราก็ทักไปที่เพจเขยลาวคลังสินค้ายุโรปอะไรไม่รู้เขาก็ตอบมาว่าแบบว่าถ้าจะซื้อสินค้ามันไม่ใช่แบบไม่ได้ทักมาช่องทางนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือสรุปเขาไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาไม่มีออนไลน์หรือเราทักไปไม่ถูกที่ก็ไม่รู้นะถ้าเกิดใครซื้อทุเรียนเขยลาวออนไลน์ตรงจากตรงไหนได้บอกเราทีนะเพราะว่าเราอยากกินอีกวันนี้ก็ซื้อมาได้แค่3อันเพราะว่ามันก็เยอะแล้วนะ3แพ็คสำหรับคนปกตินะจริงๆเราอยากได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำอยากจะซื้อกินที่นั่นเซต3อันแล้วก็กินสักอันนึงก็เหลืออีก2อันแล้วก็ซื้อกลับบ้านอีก3ก็ซื้อกลับบ้านเป็น5อะไรเงี้ยทีแรกคิดจะทำอย่างนั้นแต่ก็กลัวมันจะเกินไปนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วทุเรียนปีนี้ราคาขึ้นนะคะปีที่แล้วที่เราไปงานไทยที่บาทโฮมบวกอ่ะมันแพ็คละ20ยูโรใช่ไหม3แพ็ค50ยูโรแต่ปีนี้มันแพ็คละ23 3แพ็ค60ยูโรก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่า ต้องซื้อนะเพราะว่า ใจมันรัก นี่ก็คือ3กล่องที่ซื้อมานะคะ60ยูโรไปแล้วนะแล้วก็ซื้อพริกมาเราชอบพริกที่ร้านเขยลาวเรารู้สึกว่ามันเผ็ดดีนะไม่รู้เป็นพริกอะไรพริกกะเหรี่ยงหรือพริกอะไรก็ไม่รู้นะในตู้เย็นก็ยังมีอีกนะแช่แข็งก็มีอีกตึมเลยนะ แต่ว่าก็ซื้อมาเพิ่มอีกนะ อันนี้เดี๋ยวเด็ดคั่วแล้วเดี๋ยวแช่แข็งไว้อันนี้มันแค่800กรัมนะ10ยูโรแล้วก็เซตผักนะเขาขายผัก4ชนิด20ยูโรนะเหมือน4แพ็ค20อะไรเงี้ย เราก็ได้ผักคะน้ามา2แพ็คนะ อันนี้ว่าจะทำไม่แน่ใจว่าจะทำคะน้าปลากระป๋อง หรือว่าจะทำเป็นผัดซีอิ๊ว หรือว่าจะทำเป็นราดหน้ายังคิดตัดสินใจไม่ได้หรือว่าจะทำเป็นคะน้าหมูกรอบคือเมนูในหัวเยอะมากเราถามแฟนว่าเราจะทำอะไรกินดีกับผักที่ฉันซื้อมาอะไรเงี้ยแฟนบอกว่าเธอยังไม่ได้มีเมนูในหัวเหรอนี่ก็บอกว่าป้าเมนูมันเยอะเกินเลยไม่รู้จะเลือกทำอันไหนนะงง แล้วก็ด้านนี้มารากผักชี ได้แต่รากมานะ นี่ รากผักชีนะ แล้วก็ดอกหอมนะ เมื่อวันก่อนนู้นไปเด็ดดอกหอมจากต้นหอมของแฟนมาใช่ปะได้มาแค่2ดอก ก็เลยเดี๋ยวจะเอาทำที่แบบว่า เยอะๆจริงๆให้แฟนกินว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ดอกหอมจริงว่าจะเอามา2แพ็คแต่ว่าไม่รู้ว่ากลัวมันเยอะเกินก็เลยผักคะน้ามาดีกว่าผักคะน้ามันดูเหมือนแบบ ได้น้ำได้เนื้อกว่านะเวลาทำกับข้าวนะ แล้วก็ มีขนม ขนมนี่ก็4อย่าง20เหมือนกัน ใจอยากซื้อแค่อย่างเดียวก็คืออยากซื้อข้าวแต่นใช่ไหมเพราะแฟนชอบกินข้าวแต่นเหมือนที่เคยบอกไปแต่ว่าข้าวแต่นอะมันซื้อ1อย่าง7ยูโรแต่ถ้า4อย่าง20 4อย่างถูกกว่ากันเยอะมากนะก็เลยเอามาอันนี้มา2แพ็คให้แม่แฟนไปแพ็คนึงให้เขาลองชิม แล้วก็ ส้มลิ้ม มะม่วงกวนนะลองชิมที่หน้าร้านดูก็อร่อยดีก็เลยเอามานะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ขนมคุกกี้ไส้สับปะรดเอามาเพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มดีมันดูเหมือนมันเยอะได้น้ำได้เนื้อดูมันหนักดีก็เลยเอาอันนี้มาเพิ่มนะคะ ก็ดีจะได้ไม่ต้องทำวันนั้นทำคุกกี้ไส้สับปะรดเองโอ้โห เหนื่อยหลายหนับ แล้วก็อันนี้เป็นขนมที่เหลือจากที่งานนะขนม ไข่หงส์แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้แฟนเราบอกว่ามันจะเหมือนอมน้ำมันนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะเอามาอุ่นในหม้อทอดหรือยังไงยังไม่แน่ใจนะหรือจะทอดใหม่ นี่ ก็ประมาณนี้นะทุกคนของที่ได้มาทั้งหมดก็หมดไปหลายนับอยู่เหมือนกันน่าจะเป็น100แค่ทุเรียนก็60แล้วยังไม่รวมที่กินในงานที่กินในงานเหมือนจะประมาณ80นะ2คนแล้วก็ของซื้อของนิดๆหน่อยๆก็ประมาณหมดไปประมาณ150ยูโรได้แต่ว่าก็นั่นแหละนานๆไปทีนะอย่างทุเรียนอะ เราบอกแฟนว่าไม่กล้าบอกพ่อแม่เธอเลยว่าทุเรียนมันแพงขนาดไหนอะไรเงี้ยบอกแค่ว่า3แพ็คมีส่วนลดแต่ไม่ได้บอกว่ามีส่วนลดเท่าไหร่กลัวเขาจะแบบว่าคิดว่าอีนี่ใช้เงินเปลืองนู่นนั่นอะไรเงี้ยแฟนบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเธอไม่ได้กินบ่อยซะหน่อย ไม่ได้กินบ่อยเพราะมันไม่มีที่ซื้อถ้าเกิดมีที่ซื้อก็กินบ่อยอยู่ดีนะแล้วก็ชวนเขากินกลับไปที่บ้านใช่ป่ะเราเอาทุเรียนตั้งไว้ข้างนอกเราก็ชวนเขากินมีใครอยากลองชิมทุเรียนไหมลองชิมนิดนึงอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากกินเลยมีแต่คนกลัว อยากกินอ่ะอร่อย กินสักเม็ดนึงดีกว่า แกะไปแกะมากิน บอกเลยทุเรียนเขยลาวคืออร่อยจริง เราเลือกแต่แพ็คแบบ คิดว่าดีมานะเนื้อเหลืองๆแล้วก็ใหญ่ๆหน่อยนะ อุ้ยอยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ ฟิน ข้างล่างเหมือนเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วนะเกือบเสียแล้วนะ เพราะว่าเขาตั้งไว้นอกอากาศแต่ว่าข้างบนนี่คือยังอร่อยอยู่